สวัสดีครับ ยู ยู Trader จาก UU School Trading ครับ Lua Script iq option คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเขียน Price Action นะครับ Hammer กับ Shooting Star นะครับ ก่อนอื่นนะครับไปดูสคริปต์ที่แล้วนะครับ Engulfing นะครับล่าสุดว่าเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาสคริปต์มาใส่ในชาร์ตนะครับ Engulfing นะครับเราก็เทรดตามได้หรือฝึกอ่านกราฟได้นะครับ หรือจะเขียนเขียน Price Action มาอ่านกราฟก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ Copy ตัว สคริปต์ตัวนี้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะแก้ไขบางส่วนนะครับ ไปดูวิธีการกันนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ มาที่สคริปต์ครับ แล้วก็เปิด engulfing ขึ้นมานะครับ เราจะทำการ Copy นะครับอ่า Ctrl A นะครับ Ctrl C ในแป้นพิมพ์ได้เลยนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บมาที่ สคริปต์นะครับ มาที่สคริปต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ add new script นะครับ คลิกเลยนะครับ แล้วก็เปิด editor ขึ้นมาครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ Ctrl A นะครับ แล้วก็ Ctrl V เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรา Copy Engulfing กลับมาสร้างเป็นไฟล์ใหม่ได้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เป็น Hammer นะครับอ่าวันนี้จะเอา Hammer นะครับกับ Shooting Star นะครับ Shooting Star นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บอ่าตรงนี้ ตรงนี้ผมลบออกไปก่อนนะอ่าเอา เอาอะไรดีล่ะ เอา Indicator เอา อ่าเดี๋ยวลบลบไปก่อนนะฮะ เดี๋ยว ผมจะลองพิมพ์ตัวคำนี้เข้าไปดูนะ มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ ตรงนี้เป็น indicator อ่า indi indicator นะครับ แล้วก็ colon แล้วก็อ่า bb ลองดูนะ อ่าไม่ error นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูกันว่ามันขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหาตัวอื่นมาใส่นะครับ อ่าไม่ มัน มันไม่ขึ้นนะ ผมอาจจะเขียนคำสั่งผิดนะ เดี๋ยวเราค่อยไป copy ภาพมาใส่นะครับ เอหรือว่าผมมีหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะ อ่า เอาไม่มีนะ ไม่มี อ่า ตรงนี้ได้หรือเปล่า คัดลอกที่อยู่รูปภาพมา ผมขอหยิบยืมตัว EAbuilder มานะ กลับมาตรงตรงนี้ อ่านี่แล้วก็มาที่สคริปต์นะครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่ตรงนี้ดูนะ มันมันจะขึ้นหรือเปล่านะ เซฟ อ่ะกลับมานะครับ มาดูขึ้นหรือเปล่า อ่ะ มาอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่จำไว้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่สี่ก็แล้วกันนะฮะ ไปต่อครับ อ่า ตัวไหนที่เราจะเอาตัวไหนไม่เอาบ้างนะครับ ผมจะแก้ไขตรงนี้เป็น ห้า แล้วกันนะครับ เป็น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ อ่า ขึ้นต้นด้วย หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ เอส เอ็ม เอ นะ สอง อี เอ็ม เอ เอาไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจำได้แค่สองตัวนะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น อ่า สักสิบก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อี เอ็ม เอ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ เป็น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ นี่เรียบร้อยเลยนะฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บอ่า input group fast อ่า fast line เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ slow line เหมือนเดิมนะครับ เอ็ม เอ สิบเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอ่าตัว buy arrow นะผมจะเปลี่ยนสีใหม่นะ ผมต้องการเป็นสี อ้าวต้องการเป็นสีเขียวประมาณ ประมาณนี้นะ เขียวสว่างสว่างนะครับ lime ตัวใหญ่ได้ไหม ผมไม่มั่นใจนะ lime แล้วก็ตรงนี้ของของเขาเป็นตัวเล็กอ่าเราเราลองเป็นตัวเล็กเหมือนเขาดูนะ ตรงนี้ผมผมเพิ่มเป็นคำว่า orange อ่า orange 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 red อ่ะลองเซฟดูนะ มันมันไม่ error มันน่าจะได้นะ กลับมาดูฮะ อ่า สี โอเค มาเรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ คราวที่แล้วเราไม่ได้กำหนดเงื่อนไขว่า เปิดลูกศรแล้วให้ลูกศรโชว์นะ อ่าวันนี้เราอาจจะถ้ามีเวลาเดี๋ยวเพิ่มให้นะครับ ผมก็จะพูดเร็วสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องตั้งใจนิดนึงนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตรงตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่าอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราจะเขียนเงื่อนไข เฉพาะที่เป็นแท่งเทียนนะครับ วันนี้ ตรง security ไอ ดี นะฮะ security ticker ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ ก็ ไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็คิดคิดใหม่ก็ได้นะ อ่า ตรงนี้ก็คือ เอ็ม ห้า open เวลาเปิด เอ็ม ห้า เท่ากับ ราคาเปิดแท่งปัจจุบัน สมมติเปิด เอ็ม หนึ่ง อ่า เปิด หนึ่ง เอ็ม อยู่นะ แล้ว แล้ว ห้า เอ็ม ต้องมาเท่าด้วยนะ เวลามันต้องเท่ากันด้วย ดังนั้นมันอาจจะ ห้า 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น เราอาจจะกำหนดเงื่อนไขใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเหมือนผมนะครับ ไปต่อนะ ตรงนี้ผมจะเพิ่ม เพิ่มไปอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวมีคนเอาไปทำงานต่อ เอ๊ะ ตรงนี้มันคืออะไรกันแน่นะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ เอ็ม เอ trend อ่า trend trend หรือ trend ก็ได้นะ อ่า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ออกเสียงนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บเข้าไป ตรงนี้ก็เป็น เอ็ม เอ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งนี่ เหมือนเดิมนะ ทีนี้เราจะเขียนเงื่อนไขที่เป็นค้อนนะครับ อ่า ค้อน ขออนุญาตลบออกให้หมดเลยนะครับ ของเก่าเราไม่เอา เราแบบเปื่อยๆเลยนะไอ้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววงเล็บเราจะผิดพลาดนะฮะ เราเปื่อยๆนะครับ เมื่อวานเรามี ฟังก์ชันการทำงานตัวหนึ่งก็คือ เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส เป็น absolute เนาะ เอาละทีนี้เรามาวาดรูปนะครับ วาดรูปกันนิดนึงนะครับ สีเขียว อ่า อันนี้คือเนื้อเทียนนะครับ เนื้อเทียนค้อนนะครับ เป็นอย่างนี้นะ จากนั้นเสร็จปุ๊บ อ่า ไส้ ไส้ใหญ่ ไส้ยาวหน่อยนะ อ่า ไส้ยาวหน่อยประมาณนี้นะครับ ค้อน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเนื้อ เนื้อเทียนมีขนาด x นะครับ ตรงนี้ก็มีความยาวประมาณสัก สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้คือ low นะครับอ่า low L O V อ่า L O W ตรงนี้เป็นราคา Open นะครับอ่าใครที่เข้ามาใหม่แล้ว ยังไม่เข้าใจสรีระหรือว่ารูปทรงของแท่งเทียนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแท่งไหนก็แล้วแต่มันจะต้องมีสี่ตัวนี้นะ low open close นะครับต้องมีเท่านี้แหละไม่เกินนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ high นะครับอ่า high high เอาละทีนี้ high ก็อาจจะมีไส้นิดนึงก็ได้ไม่มีก็ได้อ่าแล้วแต่นะ แล้วแต่แล้วแต่เราเลยนะเอาละทีนี้ เราจะทำค้อนเขียวก่อนนะครับก็ง่ายๆเลยนะค้อนเขียวเขียวก็คือราคาปิดอ่าราคาเปิดก่อนก็ได้นะ open นะครับอ้าว open open นะครับมากกว่า น้อยกว่านะครับอ่าหลงแล้วนะครับบรรทัดแรกก็หลงแล้วนะครับ open น้อยกว่าโค้ดก็คือเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นลำดับแท่งเทียนที่ที่ศูนย์ นะครับจำนะครับถ้าไม่มีไอ้ bracket เนี่ยไม่มีสี่เหลี่ยมเนี่ยแปลว่าแปลว่าศูนย์นะครับอ่า เป็นที่เข้าใจกันนะฮะ และอ่าและอะไรอีกนะครับและเราจะบอกว่า อืม อ่า เอ่อเอา เอาปีกก่อนแล้วกันนะปีก ปีกก่อนนะ ปีกล่างอ่าปีกล่างวิธีการเขียนปีกล่างเขียนอย่างนี้นะ อ่าเราจะต้องใช้คำสั่ง min นะครับราคา อ่า min นะครับเพื่อที่จะหาว่านะครับราคาเปิดหรือราคาปิด ที่ที่ราคาต่ำกว่ากันนะครับบางครั้งมันเปิดแก็บขึ้นมาแล้วมันกลับไปกลับมานะ แล้วแล้วเราใช้ราคาผิดเพราะมันจะเพี้ยนไปด้วยดังนั้นเราจำเป็นจะต้องสั่งให้เขาหาด้วยนะครับว่า ระหว่างมินเปิดกับปิดใครต่ำกว่ากันอ่าแล้วก็ close อ่า close close นะครับแล้วก็ comma นะครับแล้วก็ open อ่านี่เราได้มาค่าหนึ่งแล้วนะครับก็คือเราเราต้องการหาตรงนี้แหละนี่นะ ไอ้ตรง open กับ close เนี่ยเวลา เราไม่รู้ว่าใครต่ำกว่ากันนะครับดังนั้นเราก็บังคับเขานิดหนึ่งนะ คืออาจจะเปิดแกลบหรือปิดไปปิดมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เราก็บังคับหาว่า ใช้คำสั่งนี้นะ min close open เนี่ย ใครต่ำกว่าก็เอาอันนั้นมานะครับเอาแค่นี้เลยนะ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับลบด้วยนะครับ ลบด้วยราคา low นะครับ low ก็ low เลยนะฮะนี่ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ and อ๋อไม่ใช่ and นะอันนี้คือปีกล่างนะครับปีกล่างจะต้องมากกว่า เนื้อเทียนอยู่สองเท่านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนื้อเทียนก็คือ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็วงเล็บ ปิดวงเล็บเปิดนะครับ ก็คือเอาราคาเปิดนะครับ ลบราคาปิด หรือจะเอาราคาปิดลบราคาเปิดก็ไม่เป็นไรนะครับ เหมือนกันนะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็คูณอ่าคูณก็คือตัวดอกจันตรงนี้นะ คูณสองอ่าเราจะลองใส่สองไปก่อนนะครับ and อ่า and ไปอีกตัวหนึ่ง and อ่าปีกบนอ่าปีกบนเราเราทำปีกบนด้วยนะครับ ปีกบนวิธีการคิดก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเมื่อกี้ low เราเราลบเราลบ low ออกนะครับอ่า เราลบ low ออกเพราะว่า low อยู่ข้างล่างนะฮะ วิธีการจดจำนะครับ ต่อไปก็คือ high อยู่ข้างบนนะครับ เราก็ต้องเอา high ขึ้นนะครับ high อ้าว high high ลบนะครับ ทีนี้ ระหว่าง open กับ high เนี่ย ทีเนี้ยตอนตอนตอนที่เราลบออกอยู่ข้างล่างเนี่ยเราเราใช้เราใช้ min แต่พอไปอยู่ข้างบนเราต้องใช้ max นะครับอ่าเราก็ต้องเป็น max นะครับอ่าเอาผิดผิดผิดบรรทัดนะไปนู่นแล้ว อะไรหายไป โอเค อ่าตรงนี้ตรงนี้ high นะครับ high ลบด้วย max อ่า max มีนะมีนะ max แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น open หรือ close ก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พิมพ์นะตรงนี้ปึ๊บ น้อยกว่านะครับ ปีกต้องน้อยกว่าเนาะอ่าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าก็คือน้อยกว่า copy เลยนะครับ นี่ copy เลยนะฮะ Ctrl C มานะครับ แล้วก็วางตรงนี้ คูณ ปีกบนเทียบกับเนื้อเทียนเราจะเอาเท่าไหร่ดี ครึ่งหนึ่งไหวไหมเราถ้าครึ่งหนึ่งก็ ศูนย์จุดห้า นะแล้วก็พิมพ์ ศูนย์จุดห้า เข้าไป เราลองเซฟไปทีนึงฮะ error หรือเปล่า ไม่ error แปลว่าถูกต้องนะฮะทีนี้ อ่าลองลองย่อก่อนนะขออนุญาตลบลบภาพตรงนี้ก่อน จากนั้นเสร็จปุ๊บเราไปเอาไอ้ตรงนี้ออกนะ หรือกราฟิกเราออก แล้วเราไปเอาสคริปต์เราใส่นะ ตรงนี้นะ hammer เนี่ยใส่เข้าไปครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห มันยังเป็นแบบูอยู่นะ เพราะฉะนั้น ขออภัยแก้นะครับ อ่า แก้ แก้ตรงนี้เป็น hammer นะครับนี้หน้าแตก hammer นะครับ ตรงนี้แก้เป็น แก้เป็น shooting นะครับ แบบนี้นะครับ เซฟเข้าไป เอาละเราไปดู hammer ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอ้ แม่นยำมากนะครับ แม่นยำเหมือนจับวางนะนี่ค้อนนะครับค้อนเขียวนะ เอาละทีนี้ค้อนเขียวเนี่ย เราก็คงไม่อยากให้ค้อนเขียวมันขึ้นเปล่าๆนะฮะ เรากองเขาสักนิดนึงดีไหม ก็ง่ายๆ เอาเป็นว่า ค้อนเขียวอยู่บนเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็ได้นะครับ เอาละเราเขียนยังไงมาดูกันนะฮะ ค้อนเขียว ไปต่อเลยนะครับบรรทัดบรรทัดเดิมนี่แหละนี่ ใช่หรือเปล่า อ่าใช่นะฮะแต่ไปไปไปผิดอันนะ ตัวนี้ก็ and นะ and ราคาปิด C ราคาปิดนะครับจะต้องมากกว่า เอ็ม เอ อ่าทีนี้ เอ็ม เอ มาแล้วนะครับนี่ เอ็ม เอ ศูนย์มาแล้วนะครับนี่พระเอกมาแล้วนะครับ เอ็ม เอ ศูนย์พอไหมอ่าถ้าเราจะพอก็เอาเท่านี้ก็ได้นะแต่ถ้าเรายังไม่พอเรารู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับเราก็ and ไปอีก และอะไรล่ะทีนี้เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ระบุนิดนึงเอา เอ็ม เอ fast ศูนย์นี่นะ มากกว่านะครับเราก็มากกว่านะครับ มากกว่า เอ็ม เอ slow อ่า ศูนย์ พอไหมอ่าถ้ายังไม่พอเราก็ and เข้าไปอีกนะครับ เอ็ม เอ slow ศูนย์ ใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกนี่เอามาจากไหนวะมาจากตรงนี้นะครับอ่านี่คือเราสร้างตัวแปรไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านะฮะต้องรบกวนกลับไปดูตรงนั้นก่อนนะ นี่ เอ็ม เอ fast ศูนย์ตรงนี้นั่น เอ็ม เอ เอ็ม เอ slow ศูนย์แล้วก็ เอ็ม เอ เทน อ่ามากกว่า เอ็ม เอ เทน อ่า เทน อันนี้ก็ต้องมากกว่านะครับ เออ เซฟไปที นี่เป็นไงล่ะ กองด้วย hammer มีกองด้วยอ่านี่กรองทีนี้เราก็ อ่าชุด shooting star อย่าเพิ่งไปมองนะเพราะว่ายังเรายังไม่ได้แก้นะโอ้หายเกลี้ยงเลยนะ นี่เอามีอยู่ตัวหนึ่งขึ้นฟ้าไปนู่นเลยนะ อ่าทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยแม่นนะครับก็มันต้องไม่แม่นอยู่แล้วนะเพราะว่าเราจะต้องไปปรับค่าเนาะ ผมขอลองปรับค่าเป็นห้าสิบห้า ยี่สิบดูนะสำหรับตัวกรองนะ ตัวกรองนะครับเราลองปรับกันจัดจ่ากันไปเลยนะอ่า ห้า สิบอ่ายี่สิบนะครับตรงนี้ ยี่สิบ ห้าสิบยี่สิบอ่าสามเส้นนะครับ อ่ะเราก็มีเพิ่มมาตัวนึงอ่ะไม่เพิ่มเหมือนเดิมนะเหมือนเดิม อันนี้ก็ยังได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเรากรองเยอะอาจจะไม่แม่นนะครับก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นเราอาจจะเลือกกรองนะตรงนี้ก็ ปรับใช้เอานะครับอ่าปรับใช้เอานะครับถ้าเราจะไม่กรองก็ได้นะครับอ่าถ้าเราจะไม่กรองเราก็ออกนะครับ ง่ายๆเลยนะกลับมาตรงนี้นะครับ กลับมาตรงบรรทัดนี้นะครับเอาเป็นว่าผมไม่กรองตัวนี้ก็แล้วกันนะ ตัวอ่า เอ็ม เอ slow มากกว่าตรงนี้นะอันนี้จะไม่เอานะ ผมจะกรองสองเส้นก็คือราคาปิดมากกว่า เอ็ม เอ fast และก็ เอ็ม เอ fast มากกว่า เอ็ม เอ slow สองเส้นนะครับอ่าเซฟไปทิ้ง อ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีออเดอร์เพิ่มมากขึ้นนะครับแบบนี้นะ หรือถ้าใครไม่ชอบการกรองก็เอาออกได้เลยนะเอาออกจนถึงบรรทัดนี้นะ นี่ตั้งแต่ตรง ชุดนี้นะครับเอาออกได้เลยนะเอาละทีนี้เรา โมมาเยอะเราก็จะ copy นะครับ copy เลยนะตั้งแต่ open เนี่ยนะครับไปจนถึง อ่า ไปจนถึง slow ตรงนี้นะนี่ศูนย์ เอา copy หมดเลยนะทั้งบรรทัดเลยก็ได้ copy ทั้งบรรทัดเลยนะ plot shape <laughs> copy ทั้งบรรทัดเลย Control C นะครับแล้วเราก็มาทับตรงนี้เลยนะนี่ บรรทัดข้างล่างนะครับ ลบออกก่อนก็ได้นะครับ วางเลยนะครับเงื่อนไขนี้ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนนะครับดูวิธีการนะครับค่อยๆทำนะ Open นะครับถ้าเป็นแท่งแดงอ่ะเดี๋ยวเราวาดแท่งแดงมาก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่มี รูปภาพแล้วบางทีเราอาจจะหลงหลงลืมลืมเนาะ ผมเนี่ยหลงหลงลืมลืม ไส้อ่าไส้อยู่นี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น x อ่า x ตรงนี้เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น high แล้ว นะครับตรงนี้ก็จะเป็น open นะครับ ตรงนี้ก็เป็น C นะครับตรงนี้เป็น low อ่านี่ ตัวย่อไปนะครับแท่งแดงว่ายังไงฮะแท่งแดงก็จะเป็น open นะครับ open น้อยกว่า close อ่า ผิดตั้งแต่ประโยคแรกนะ open มากกว่า close นะครับอ่านี่ปึ๊บนี่อ่า open มาก มากกว่า close นะครับอ่า ต่อไปนะครับไส้ ไส้บนนะครับ ไส้บนก็คือเราต้องเป็นพวก max เนาะอ่าก็จะเป็น high นะครับอ่าบรรทัดนี้นะบรรทัดนี้นะ high ลบนะครับ max อ่า high ราคาบนนะลบ open หรือ max open หรือ close นะครับจะต้องมากกว่า ตรงนี้เปลี่ยนเป็นมากกว่านะครับ เอ บี เอส close ตรงนี้จะต้องเป็นมากกว่าสองเท่าเนาะคูณสองเข้าไปใครจะ สองจุดห้า สามจุดห้า ก็แล้วแต่นะ จัดไปนะครับชุดนี้จบแล้วนะครับอ่าชุดนี้จบแล้วต่อไปนะครับ ปีกล่างบ้างนะครับปีกล่างก็คือ min นะครับ ก็คือระหว่าง close เนี่ยลบ low ลบ low เนี่ยตรงแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับเรียบร้อยเนี่ย อันนี้สีแดงนะครับอันนี้ปีกล่างนะครับปีกล่างน้อยกว่าเนื้อเทียนอยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ปีกบนนะครับ ปีกบนมากกว่าเนื้อเทียนอยู่สองนะครับนี่ ไปต่อนะจากนั้นราคาปิดน้อยกว่านะครับใครจะเอาแค่ เอส เอ็ม เอ ห้า ก็จบตรงนี้เลยนะ ส่วนใครอยากจะเอา fast เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า จะต้องต่ำกว่า slow ด้วย ก็น้อยกว่านะแล้วก็ save ไปนะจบนะครับไปดูนะครับว่าตรงหรือไม่นะครับ Shooting Star ตรงนะครับอ่ามันตรงนะครับอ่า มันตรงแต่ถ้าเกิดว่าอ่านี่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  เราอาจจะเพิ่มอย่างนี้ไหมฮะ ปีกบน ต้องมากกว่าปีกล่างด้วย เออ ปีกล่างต้องมากกว่าปีกบนด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึงฮะ อันนี้อันนี้ผิดนะฮะอันนี้ถูกอันนี้ถูกนะครับ อันนี้ถูก hammer นี้ถูก hammer นี้ถูกนะฮะ อันนี้ อ่ามันต้องมีผิดตัวหนึ่งนะครับ ตัวตัว ตัว put อ่า ตรงนี้จะต้องเป็น น้อยกว่านะครับเออนี่ผิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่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 เออขออภัย save ไปทีนะ โอเคนะครับรอบนี้ถูกแน่นอนนะ อ่าเรียบร้อยถูกนะโอ้โหแค่มากกว่าหันไปหันมาเนี่ย เพี้ยนนะครับผิดเลยโอ้โหแม่นมาก Shooting Star นะครับ โอ้โหนี่เส้นเทรนนะครับเส้นเทรนโอ้ใช้ได้เหมือนกันนะ เส้นเทรนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเพิ่มเส้นเทรนไปเลยแล้วกันนะ จะได้ เราจะได้ไม่หลงกันนะฮะ ผมจะได้ไม่หลงนะ slow นะครับตรงนี้ก็เป็น and and slow นะครับโอ้ เขียนต่อไปเลยนะ slow นะครับจะต้องน้อยกว่า เอ็ม เอ train ศูนย์ save โอเคถูกต้องนะฮะแล้วเราก็ ไปเขียนด้านบนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เขียนเลย and นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ slow ศูนย์ มากกว่า เอ็ม เอ train ศูนย์ save ผิดพิมพ์ผิดนะฮะ save โอเคโอ้ยอดเยี่ยมนะครับนี่ ลูกศรขึ้นนะฮะใครจะกรองอะไรเพิ่มก็สามารถเขียนได้นะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะยาวจนเกินไปนะครับสรุปนะครับก็คือเราได้ทำตัว Hammer กับ Shooting Star นะครับแล้วก็มีกรองด้วย เอ็ม เอ สามเส้นนะครับเส้นเส้นสั้นผมใช้ เอส เอ็ม เอ นะใครจะปรับเป็น เอส เอ็ม เอ หรือเป็น อี เอ็ม เอ เป็น ดับเบิลยู เอ็ม เอ ได้หมดนะครับแล้วแต่นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็มีกรอง อีกหนึ่งเส้นนะครับเป็น เอ็ม เอ slow เส้นช้าเนี่ยสองเส้นนี้เดินคู่กันไปนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็กลุ่มเทนนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปปรับแต่งได้นะครับ ปรับแต่งตัวเส้นเทนได้นะครับคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ มีเพื่อนๆได้สอบถามมาว่าจะ overbought oversold อย่างไรนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าเราเริ่มต้นในการเขียนได้ถูกต้องนะครับเซฟไปดีนะ สงสัยว่าเส้นทำไมมันอยู่ห่างเนี่ยนะเส้นยี่สิบนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองกลับไป ไปตรงนี้นะแล้วกลับมาตรง Hammer นะครับแล้วลอง default ดู apply อ่าแสดงว่า อ่าอย่าลืมนะอย่าลืมก็คือของเก่าเวลาเราใส่เราก็ต้องเอาออกด้วยเนาะ Hammer ตัวนี้นะครับ save ใส่เข้าไปนี่นะนี่ถึงจะถูกต้องนะครับอ่านี่ อ่าแม่นนะครับแม่นนะครับโอ้โห ออกอินได้เลยนี่ นี่อันนี้แพ้นะครับมีชนะนะมีชนะนะครับ มีชนะนะครับ โอ้นี่ชนะอีกแล้วโอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนี้ คลิปนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ